บุรีรัมย์ก็มีคาเฟ่แมวด้วยนะ TaeTangHere ก็อยู่ที่
วันนี้
Four Legs in Love มีน้องแมวทั้งหมด
ที่นี่จะ
สิบ ตัว มีค่าเข้า เก้าสิบเก้า บาท สามารถเล่นกับน้องแมวได้ หนึ่ง ชั่วโมงได้รับน้ำฟรี
ได้ครึ่ง
หนึ่ง แก้วด้วยนะมุมนี้ก็จะเป็นชื่อของน้องแมวทั้งหมดที่อยู่ในร้าน
นะ ชื่อน่ารักมาก
และที่ขาดไม่ได้คือขนมแมวเลีย เราต้องเอาไว้ไปล่อเหยื่อ
เท่เด
โอ้โห มีแต่ตัวน่ารัก
ทุก
คนเป็นเหมือนกันไหมคะ พอเราเห็นแมวเราก็จะมีเสียงแปดมาอัตโนมัติเลย
ขอหยิกแก้มหน่อยได้ไหม
น้องแมวที่นี่อลัสมากเล่นกับเราไม่พักเลย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะเหมียวเมียวเมียว
น้องแมวที่นี่จะมีทั้งหมด สาม สายพันธุ์แต่ละตัวคือสะอาดและขนนุ่มมากกินเก่งทุกตัวเลย
ที่สำคัญ ขอกินหน่อยนุชทางนี้ด้วยนุชนุชขอกินด้วย
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น เล่นกับน้องแมวไปสักพักเขาก็มาเสิร์ฟน้ำแล้วนะคะ ที่นี่น้ำผลไม้ปั่นอร่อยมากมีเจ้าที่ชิงเปิดก่อนซะงั้น
อ่ะ ชุบชุบชุบหอมจังเลยขอกินได้ได้ไหมนุช
เล่นกับน้องแมวจนเหนื่อยแล้วเราก็มาแวะเติมพลังด้วยบิงชูแค่
ราคา
แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่อร่อยน่ากินฟินสุดๆบิง
จะไม่ให้หลงรักที่นี่ยังไงไหวน้อนแมวน่ารักชูข้ออร่อย
ใครที่มาวันอังคารกับวันพุธลดเหลือท่านละ เจ็ดสิบเก้า บาทให้บริการตั้งแต่
เปิด
สิบโมงเช้าไปจนถึง หนึ่งทุ่มเลย อย่าลืมมาเล่นกับน้องแมวกันนะ